คลิปนี้ห่างๆกับน้ำยาบ้างเนาะเดี๋ยวหลายๆคนเริ่มเสพติดกับน้ำยาใช้ไม่หยุดเลย ก็จริงๆมันใช้ได้แหละทุก ห้าพัน กิโลสามารถใช้ได้แต่ถ้าเกิดคุณแบบใจร้อนหน่อยอยากใกล้ชิดกับมันมากใช้บ่อยๆก็ทุก สามพัน กิโลสามารถใช้ได้ครับตอนนี้คลิปนี้เกี่ยวกับรถ Captiva ครับที่มีปัญหาขับแล้วเนี่ยไฟโชว์ทั้งหน้าปัดเลยครับแล้วก็รถเข้าสภาวะ safe mode และไม่สามารถทำความเร็วได้ครับ ก็เกิดจากระบบ เอ บี เอส ครับหลังจากที่เราสแกนแล้วก็สัญญาณส่งมาไม่ดีครับการอ่านค่าสัญญาณ ของ เอ บี เอส เนี่ยก็คืออันนี้คือ เอ บี เอส เนาะสาย เอ บี เอส นะครับอ่านค่าจากพวกดุมล้อเนาะและส่งสัญญาณต่ออันนี้เป็น Captiva นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ครับเครื่องดีเซลครับ ก็ เอ บี เอส ส่งสัญญาณต่อมาที่ตามสายไฟเนาะแล้วก็ ส่งสัญญาณตัว เอ บี เอส ทำงานร่วมกับเฟืองท้ายซึ่งเฟืองท้ายก็จะมีระบบไฟที่มาควบคุมนะครับแล้วก็จะมีกล่อง กล่องนะครับ กล่องตัวเนี้ย ควบคุมเฟืองท้ายเนาะส่งสัญญาณกลับไปต่อที่โมดูล เอ บี เอส ด้านหน้านะครับตัวโมดูลตัวนี้ก็ส่งต่อไปหากล่อง อี ซี ยู ครับทำงานควบคู่กันครับแต่ทีนี้ปัญหาคือรถคันนี้ เกิดจากสัญญาณเนี่ยแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยมีปัญหาเราก็เลยต้องไล่เช็คทั้งหมดทั้งสี่ล้อเลยว่าเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากกล่องก็ได้อาจจะเกิดจาก เอ บี เอส ก็ได้อาจจะเป็นชุดสายไฟ ของทุกตัวตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่เฟืองท้ายจนถึงสายแล้วก็เชื่อมโยง งั้นหน้าที่เราก็คือไล่เช็คทุกตัวว่าอะไรที่มันเสียหายบ้างแล้วก็ เปลี่ยนจุดนั้นที่มันเสียหายครับหรือว่าเกิดจากคราบขี้เกลือคราบตะกันที่เกาะตามซ็อกเก็ตก็ไล่ฉีดทำความสะอาดครับถือว่าจบครับแต่ว่าต้องใช้เวลาทำนิดนึงครับงานประเภทนี้ต้องอ่านข้อมูลแล้วก็ตีโจทย์ให้แตกว่าเกิดจากอะไรขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ